10 ประเภทความรวยนะคะที่คุณไม่อาจรู้เลยว่าสิ่งนี้มันอาจจะมีอยู่ในตัวของเราแล้ว ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีเงินเป็นร้อยล้าน ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีแหวนเพชรใส่ ไม่จำเป็นว่าจะต้องจบด็อกเตอร์ ไม่จำเป็นว่าจะต้อง มีทักษะความรู้ที่เวอร์วังอลังการนะคะเพียงให้เรามา ทำความเข้าใจว่า10ประเภทของความรวยนะคะมีอยู่ในตัวของเราหรือเปล่าที่จะสามารถสร้างสรรค์ ที่จะสามารถเอื้อความสุขให้กับเราได้มีอะไรบ้าง 1. รวยเวลานะคะเวลาของทุกท่านนั้นมี 24 ชั่วโมงเท่าเทียมกัน อยู่ที่ว่าในแต่ละวันนั้นใครจะช่วงชิงหรือสร้างสรรค์ประโยชน์ได้มากกว่า ไม่ว่าแต่เวลาในการหาความสุขเวลาในการพัฒนาทักษะหรือเวลาในการสร้างสรรค์ความสุขหรือมุมสงบหรือเวลาในการสร้างบุญกุศลเวลาในการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิภาวนาเวลาในการที่จะ นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะคะเรามีเวลาหรือไม่นะคะแม้แต่ว่าถ้าคนที่ไม่มีเวลาให้กับใครเลยหรือแม้แต่กับตัวเองเนี่ยยังถือว่ายังจนอยู่นั่นเองนะคะดังนั้นคนรวยจริงๆจะต้องมีเวลาในการทำอย่างอื่นนอกจากภาระหน้าที่หรือบทบาทของตนเองด้วยจึงจะเรียกว่ารวยจริงๆนะคะถ้าอย่างนั้นเขาจะเรียกว่าเราจนนะคะก็คือขาดแคลนในเรื่องของเวลานั่นเองหนึ่งเลยนะคะก็คือรวยเวลา นะคะในที่นี้เราอาจจะมีโอกาสได้อยู่กับครอบครัวมีเวลาในการพักผ่อนนะคะเติมเต็มคุณภาพชีวิตอย่างอื่นด้วยนั่นเองนะคะสองนะคะรวยความรู้เรามีหรือเปล่าคะความรู้ไม่ว่าแต่เราจะทำคอนเทนต์ไม่ว่าแต่เราจะทำการนำเสนอใดๆหรือไม่ว่าแต่เราจะพูดจะคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างจะเริ่มต้นอยู่ที่ความรู้นั่นเองนะคะดังนั้นเมื่อเรามีความรู้ก็แปลว่าเราเป็นคนรวยแล้วนั่นเองถ้ายังไม่รวยต้องไปเพิ่มพูนความรู้ถ้าอยากรวยก็ต้องไปเพิ่มพูนความรู้นะคะดังนั้นความรู้จึงถือว่าเป็นความรวยเช่นเดียวกันนะคะรวยความรู้นะคะ รวยความรู้นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชมคะ มีสายเรียกเข้านะ รวยความรู้นี่คืออะไรนะคะรวยความรู้นี่คือยิ่งเรียนยิ่งรู้นะคะยิ่งศึกษายิ่งเข้าใจยิ่งอ่านยิ่งมีความแตกฉานมีความเชี่ยวชาญ และก็มีโอกาสในการต่อยอดสร้างรายได้จากไอเดียนะคะโดยไม่รู้จบสิ้นหรืออย่างไม่จบสิ้นนะคะคนมีความรู้จะมีโอกาสกับคนอื่นมองทุกอย่างเป็นโอกาสมองทุกอย่างเป็นความร่ำรวยมองทุกอย่างเป็นสิ่งมีค่าและมองทุกอย่างเป็นสิ่งที่สามารถสร้างสรรค์ประโยชน์ได้นั่นเองนะคะและตัวที่3 รวยโอกาสนะคะ รวยโอกาสนี้หมายถึงอะไรเอ่ยนะคะ หมายถึงอะไรเอ่ย เมื่อมีโอกาสเข้ามาจะพาคุณไปไกลกว่าที่คุณคิดนะคะ ใครมีโอกาสดีๆเข้ามา ไม่ว่าแต่หนึ่งแหละนะคะ โอกาสของเรา เราสามารถจับต้องโทรศัพท์ได้ เรามี Facebook เป็นของตัวเอง เรามี YouTube เป็นของตัวเอง เราสามารถที่จะพัฒนาโอกาสนี้นะคะ มาสร้างเป็นครีเอเตอร์ มาสร้างเป็นยูทูบเบอร์ มานำเสนอความรู้ มาพาช็อปชวนชิมพากินพาใช้ หรือสามารถที่จะออนไลน์นะคะ ขายของอย่างเนี้ยก็ได้นะคะ มันมีเยอะแยะเลยนะคะ โอกาสที่มันเข้ามาหาเราทางเฟซบุ๊กนะคะ ทาง YouTube ทางสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กเหล่านี้นะคะ ท่านผู้ชม มันจึงทำให้เราได้เกิดความรู้นะคะ เกิดความเข้าใจว่าจริงๆ แล้วโอกาสมันมีกับคนทุกๆ คน แต่เพียงว่าเราไม่รู้เท่านั้นเองว่าโอกาสเนี่ยนะคะ ที่เราสามารถจับต้องได้ มันอยู่ใกล้ตัวเรา แต่เพียงว่าเรามองไว้ว่า โอ้ ก็เราไม่ได้จบด็อกเตอร์เนาะ เราไม่ได้ทำงานเป็นอาจารย์ในมหาลัย เราไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัทนะคะ เราไม่ได้มีหน้าตาดี เราไม่ได้มีพูดภาษาอังกฤษได้นะ โอกาสก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับเรา ฉันก็จะอยู่อย่างนี้ของฉันนั่นแหละ ฉันก็จะไม่ได้สร้างโอกาสอะไรให้กับตัวเองเลยนะคะ ความคิดแบบนี้เป็นความคิดที่ลบมากนะคะ ใครมีความคิดแบบนี้ถือว่าเป็นความคิดที่จนอย่างมหาศาลและไม่มีทางที่จะร่ำรวยได้เลย ดังนั้นโอกาสมันอยู่ที่คุณจะมีเวลาในการทำนะคะ มีความรู้ในการสร้างสรรค์ และมีโอกาสในการเข้าใจและจับต้อง อย่างเช่น โทรศัพท์ที่อยู่ในมือของคุณ คุณสามารถสร้างโอกาสกับสิ่งเหล่านี้ได้ อย่างน้อยก็คอนแทคติดต่องาน อย่างน้อยก็สมัครงานผ่านโลกออนไลน์ อย่างน้อยนะคะ ก็สามารถสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ และอย่างน้อยก็ยังสามารถหาความรู้บนโลกออนไลน์ได้นะคะ ดังนั้นคนที่มีความรู้ความเข้าใจเท่านั้นจึงจะสามารถที่จะสร้างสรรค์โอกาสและให้เกิดความรวยกับเราได้ เดี๋ยวติดตามไปใน EP ที่ 3 นะคะว่า 10 ประเภทของความรวยในข้อที่ 4 นั้นมีอะไรบ้างนะคะ